สวัสดีค่ะลัคกี้ เจนค่ะ วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาเที่ยวคาเฟ่ยอดฮิตนะคะ เส้นดอยสะเก็ดนะคะ นั่นก็คือชื่นคาเฟ่นะคะ เขาบอกว่าคาเฟ่นี่โอ้ลงทุนเยอะมากเลยนะคะ ใช้เงินลงทุนเนาะเป็นสิบกว่าล้านเลยนะคะ เดี๋ยวตามไปดูด้านในค่ะว่าจะอลังการขนาดไหนนะคะ ไปกันเลยค่ะ นี่ก็เป็นโซนด้านหน้าของคาเฟ่นะคะ
ร้านชื่นจะอยู่ซ้ายมือนะคะ ถ้าเราเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่มา เลยเขื่อนแม่กวงมานะคะ แล้วก็ตรงข้ามกับหมวดการทางดอยสะเก็ด ถ้ามาจากทางเส้นเชียงรายก็จะอยู่ขวามือนะคะ
ด้านหน้าร้านนะคะเขาก็จะมีจัดสวนนะคะ เป็นหญ้าเนเปียนะคะ มีสวยมากเลย สีออกขาวๆ สีม่วงๆนะคะ ร้านชื่นนะคะเขาก็จะมีโซนให้นั่งหลายที่เลยนะคะ ตรงริมที่เป็นน้ำตกด้านนู้นก็มีนะคะ แล้วก็ ตรงด้านหน้าตรงนี้นะคะ เป็นโซนร้านกาแฟนะคะ เพื่อนๆเราสามารถนั่งได้ แล้วก็เขาทำจัดสวนด้านในตรงนู้นนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินไปดูเนาะเราจะดูตรงนี้ก่อน อันนี้ก็เป็นโซนร้านอาหารนะคะ โซนด้านหน้านี่ก็จะเป็นโซนร้านกาแฟนะคะ เราสามารถเลือกนั่งได้ด้านหน้าหรือว่าด้านในห้องแอร์นะคะ นี่ก็จะมีที่นั่งรอบๆเลยนะคะ ตรงโซนร้านกาแฟนะคะ นี่อันนี้ก็จะเป็นเมนูเค้กของทางร้านนะคะ ก็จะมีบลูเบอร์รี่ชีสเค้กนะคะ เค้กมะพร้าวนะคะ Japanese ชีสเค้กแล้วก็มีบลูเบอร์รี่ชีสเค้กโยเกิร์ตนะคะ red velvet นี่มีแต่เมนูน่ากินทั้งนั้นเลยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเรามาเดินชมสวนของร้านชื่นคาเฟ่กันนะคะ นี่ร้านเขาก็จะมี ปลูกเป็นต้นเฟิร์นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นทำไปไอ้น้ำแบบนี้นะคะ พอเราเดินเข้ามามันจะสดชื่นนะคะ เย็นสบายนะคะ มันจะไม่ร้อนเนาะ ร้านชื่นนะคะ เปิดตั้งแต่แปดโมงจนถึงหกโมงเย็นนะคะเพื่อนๆ นี่สวยมากเลยเขียวๆต้นเฟิร์นนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็น เขาเรียกอะไรนะคะ เหมือนเฟิร์นตีนตุ๊กแกหรือเปล่าคะเนาะ เนี่ยสวยดี นี่โซนนี้ก็จะเป็นกล้วยไม้แวนด้านะคะเพื่อนๆ แต่ว่าช่วงนี้อากาศร้อนก็ดอกก็จะร่วงไปหมดแล้วเนาะ <laughs> นี่เขาทำเป็นโต๊ะน่ารักน่ารักตรงนี้นะคะ อืมจัดสวนได้สวยมากค่ะ ลัคกี้เจนชอบเนาะ มันสดชื่นแล้วก็มันเย็นสบายดีค่ะ เวลาเราเดินเข้ามาเนาะ มาเจอแบบต้นไม้เขียวๆเงี้ยมัน รู้สึกว่ามันสบายนะคะ <laughs> แล้วก็นี่เขาก็จะเป็นพวกกระเช้าสีดานะคะ แต่งต้นไม้เนาะ ค่ะเดี๋ยวเราเดินไปดูโซนด้านล่างตรงที่เป็นน้ำตกกันนะคะ เมื่อกี้ลัคกี้เจนก็เข้ามาสั่งอาหารไว้แล้วนะคะ เพราะว่าไม่อยากจะรอนานเนาะ <laughs> ก็สั่งเป็นชุดน้ำพริกอ่องนะคะ วันนี้อยากกินอาหารเหนือๆนะคะ แล้วก็เป็นเครื่องดื่มนะคะ เครื่องดื่มเป็นเครื่องดื่ม น้ำผลไม้นะคะ นี่อะไรนะ ทางอีสานเขาเรียกบักแง้วนะคะ เนี่ยบักแง้วนะคะ <laughs> หรือว่าลิ้นจี่นะคะ เนี่ยลิ้นจี่ <laughs> โซนนี้จริงๆแบบน่านั่งมากเลยนะคะ เพราะว่าอากาศมันจะเย็นเนาะ อยู่ใกล้น้ำตก นี่น้ำตกของเรานะคะ อันนี้เขาทำสวยดีค่ะ น่านั่งเนาะ ส่วนมากเนาะ ถ้าช่วงที่แบบปกติเขาก็ผ่านไปผ่านมาเส้นดอยสะเก็ดไปเชียงรายนี่เขาก็จะมาแวะกันเยอะนะคะ มีสองชั้นนะคะ ชั้นล่างกับชั้นบนเนาะที่นั่ง นี่
갑자기 내게 나타나준 너, 난 아무 말도 할 수가 없었지. 첫눈에 반한다는 이야기가 널 보는 순간 이해가 됐어. 매번 야야야야야 불러 널 야야야야 내 맘을 고백하려고 타이밍만 보는 나, 그런 나를 넌 보며 왜 그러냐고 묻네 너 때문에. I'm going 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 crazy.
เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่าค่ะ เดี๋ยวอาหารเย็นหมดเนาะ <laughs> นี่วันนี้ขอทานเมนูอาหารเหนือนะคะ น้ำพริกอ่องนะคะ ชิ้นหมูทอด แคบหมูนะคะ ผักลวกนะคะ นี่เดี๋ยวมาลงมือทานกันดีกว่าค่ะ หิวข้าวแล้วเนาะ <laughs> อืม หอมมากเลยค่ะ เมนูน้ำพริกอ่องนะคะ แคบหมู อืม น้ำพริกอ่องอร่อยมากเลยนะคะ ไม่เผ็ดนะคะ อ่า รสชาติปานกลางนะคะ แต่ว่าอร่อย อืม หมูทอดค่ะ เซตนี้ร้อยห้าสิบเก้าบาทนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นเครื่องดื่มน้ำผลไม้นะคะ ทำให้สดชื่นก็จะมีเป็นสับปะรดแอปเปิ้ลแล้วก็ ส้มนะคะ ราคาเจ็ดสิบบาท อืม อร่อย อืม อาหารรสชาติอร่อยนะคะ ใช้ได้เลยค่ะ ในร้านนะคะเขาก็จะมีเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วยนะคะ ว้าวปลาคาร์ฟกำลังตัวโตเลย มันจะสีสวยๆทั้งนั้นเลย ค่ะ ตอนนี้ก็ได้เวลากลับแล้วนะคะ ร้านชื่นดอยสะเก็ดนะคะ สวยมากเลยการจัดสวนแล้วก็อาหารอร่อยมากเลยนะคะ วันนี้ก็ฝากเพื่อนๆกดแชร์กดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้ลัคกี้เจนด้วยนะคะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย